วันนี้เราอยู่กันที่ North View ความสุขที่ออกแบบได้ทุกฟังก์ชัน ที่นี่ก็คือบ้านเดี่ยวสไตล์โมเดิร์นนะครับ ซึ่งโครงการนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นโครงการที่ 6 ของ Sansaran ที่นี่โอบล้อมไปด้วยธรรมชาติและก็วิวภูเขานะครับ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากตัวเมือง และที่สำคัญเนี่ยอยู่ใกล้สนามบิน ห้างสรรพสินค้า มหาวิทยาลัย โรงพยาบาล และก็โรงเรียนนานาชาติชั้นนำครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาเข้าไปเยี่ยมชมภายในโครงการกันนะครับว่าที่นี่มีอะไรน่าสนใจกันบ้าง ตามผมมาเลยครับ การเข้าออกของที่นี่เนี่ยลูกบ้านจะใช้ระบบคีย์การ์ดครับ ส่วนผู้ที่มาเยือนหรือว่า visitor เนี่ยก็จะต้องแลกบัตรเพื่อยืนยันตัวตนครับ มีกล้องวงจรปิดรอบหมู่บ้าน มีระบบการ์ดทัวร์ตลอด 24 ชั่วโมง ตัวโครงการล้อมรอบด้วยกำแพงและรั้วไฟฟ้ารอบโครงการ เพื่อความปลอดภัยของลูกบ้านครับ ที่นี่เนี่ยมีบ้านถึง 3 ไซส์ด้วยกันนะครับ นั่นก็คือไซส์ S M แล้วก็ L หรือจำง่ายๆก็คือไซส์เล็กกลางแล้วก็ใหญ่ ไซส์ S มีพื้นที่ใช้สอยโดยประมาณ 232 ตารางเมตร ในที่ดินเริ่มต้น 76 ตารางวา ไซส์ M มีพื้นที่ใช้สอยโดยประมาณ 287 ตารางเมตร ในที่ดินเริ่มต้น 76 ตารางวา ส่วนไซส์ L มีพื้นที่ใช้สอยโดยประมาณ 380 ตารางเมตร ในที่ดินเริ่มต้น 100 ตารางวา เดี๋ยววันนี้เราจะพามาชมไซส์ M และก็ไซส์ L กันนะครับ ระบบความปลอดภัย ภายในตัวบ้านทุกหลังจะเปิดปิดประตูรั้วด้วยรีโมทไฟฟ้า สามารถเปิดปิดได้จากด้านในเพื่อความปลอดภัยของคนในบ้านครับ อีกทั้งในตัวบ้านเนี่ยก็ยังมีสัญญาณกันขโมยเพื่อป้องกันการบุกรุกด้วยครับ เรามาเริ่มกันที่บ้านไซส์ M กันก่อนนะครับ เข้ามาในตัวบ้านด้านหน้าเนี่ยเราก็จะพบกับลานจอดรถนะครับสำหรับรถ 2 คัน ส่วนทางด้านขวามือของบ้านเนี่ยก็จะเป็นตู้เก็บของครับ แล้วก็ทางด้านซ้ายมือของบ้านก็จะเป็นสวนหน้าบ้านครับ เมื่อเราเดินเข้ามานะครับ เราก็จะพบกับห้องรับแขกเป็นโซนแรกนะครับ ซึ่งก็จะเชื่อมไปยังโซนอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นโซนรับประทานอาหารหรือว่าครัวมาตรฐานนะครับ ซึ่งโซนที่ออกแบบมาให้เป็นทางยาวแบบนี้ ก็จะทำให้สมาชิกในบ้านมีปฏิสัมพันธ์ร่วมกัน ถือว่าเป็นการออกแบบที่ดีเลยทีเดียวครับสำหรับโซนครัวนะครับ ก็จะประกอบไปด้วย island ไว้สำหรับจัดเตรียมอาหาร และครัวมาตรฐานที่มีพื้นที่กว้างขวางครับ เมื่อเราเปิดประตูออกไปนะครับจากโซนที่เชื่อมกับห้องครัวนะครับ ก็จะพบกับพื้นที่ที่จัดเตรียมไว้สำหรับครัวไทยและซักล้างครับ นอกจากนี้เนี่ยยังมีสนามหญ้าด้านหลังบ้านนะครับ ไว้สำหรับทำกิจกรรมร่วมกับสมาชิกในครอบครัวอีกด้วยครับ ใกล้กับบันไดทางขึ้นชั้นบนนะครับก็จะเป็นห้อง guest room ครับหรือจะสามารถปรับให้เป็นห้องผู้สูงอายุได้ เนื่องจากว่าอยู่ติดกับห้องน้ำเลยนะครับ ซึ่งก็จะสามารถอำนวยความสะดวกสบายให้กับผู้สูงอายุได้เช่นกันครับ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาบนชั้น 2 ของบ้านแล้วนะครับ โซนแรกที่เราจะเจอเนี่ยก็คือ Family Room หรือว่าห้องพักผ่อนครับ จุดนี้เนี่ยถือว่าออกแบบมาได้อย่างดีแล้วก็ลงตัวครับ เนื่องจากว่าตัวห้องเนี่ยมีสัดส่วน และก็มีความกว้างขวางมากเลยนะครับ ซึ่งสมาชิกในบ้านเนี่ยก็สามารถทำกิจกรรมร่วมกัน หรือว่าเอาไว้สำหรับการพักผ่อนก็ได้ครับ มาต่อกันที่ห้อง Master Bedroom นะครับ ห้องนี้เนี่ยถือว่ามีขนาดที่กว้างขวางมากๆ เพราะว่าเป็นห้องที่มีขนาดไซส์ใหญ่ที่สุดของบ้านเลยครับ โดยแบ่งออกเป็นทั้งหมด 2 โซนด้วยกัน โซนแรกเนี่ยจะเป็นห้องทำงานครับ ส่วนโซนที่ 2 ก็จะเป็นห้องนอน บริเวณห้องนอนหรือว่าหัวเตียงเนี่ยจะสังเกตว่ามีกระจกอยู่ 2 บานด้วยกัน ซึ่งผมรู้สึกว่าห้องเนี่ยมีความโปร่งและก็โล่งมากขึ้นครับ แล้วก็ใกล้ๆกันตรงนี้เนี่ยก็มีระเบียงของห้องนอนด้วยครับ ถัดมาใกล้ๆกันเนี่ยก็จะเป็นโซนห้องทำงานนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วโซนนี้สามารถปรับเปลี่ยนตามความต้องการของผู้อยู่อาศัยได้เลยครับผม ข้างๆกับห้องทำงานเนี่ยก็จะเป็น walk-in closet ครับผม ซึ่งก็จะมีขนาดที่กว้างขวาง และที่สำคัญมีห้องน้ำอยู่ในตัวด้วยครับ มาดูกันต่อที่ห้อง second bedroom กันเลยนะครับ ห้องนี้เนี่ยถือว่าเป็นห้องขนาดกลาง แม้ว่าจะเป็นไซส์กลางเนี่ย แต่ว่าขนาดพื้นที่ใช้สอยของห้องมีความกว้างขวางมากๆเลย นอกจากนี้เนี่ยหน้าต่างของห้องยังมีความกว้างแล้วก็ใหญ่มากๆ ทำให้ห้องเนี่ยดูโปร่งแล้วก็โล่งมากๆเลยครับ ที่สำคัญห้องนี้ก็ยังมีห้องน้ำในตัวอีกด้วยครับ ถัดมานะครับเป็นห้อง third bedroom ครับ ห้องนี้เนี่ยแม้ว่าจะเป็นไซส์เล็กที่สุดของบ้านไซส์ M นะครับ แต่ว่าก็มีขนาดที่กว้างขวางและก็สะดวกสบายด้วยเช่นเดียวกัน เพราะว่ามีห้องน้ำในตัวด้วยนะครับ นี่คือข้อดีของ Sansaran ที่มีห้องน้ำในตัวทุกห้องครับ มาต่อกันที่บ้านไซส์ L นะครับ บ้านนี้เนี่ยก็จะมีพื้นที่ใช้สอยเพิ่มมากขึ้นครับ บริเวณลานตรงนี้ก็จะไว้สำหรับจอดรถสำหรับรถ 2 คันนะครับ ด้านขวามือของบ้านเนี่ยก็จะเป็นตู้สำหรับเก็บของ ส่วนทางด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นเฉลียงไว้สำหรับเดินเข้าประตูบ้านนะครับ ใกล้ๆเฉลียงเองก็จะมีบริเวณสนามหญ้าที่เป็นพื้นที่สีเขียวนะครับ มีพื้นที่กว้างขวางครับ นี่คือประตูทางเข้าบ้านหลักนะครับ แต่ว่ายังมีอีกประตูหนึ่งสำหรับออกไปชมสวนนะครับ หรือว่าเราเรียกว่า Garden View ครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปภายในตัวบ้านสำหรับ Garden View กันนะครับ เข้ามาในตัวบ้านนะครับก็จะเจอกับห้องรับแขกเป็นโซนแรกนะครับ ซึ่งมีขนาดใหญ่แล้วก็กว้างขวางมากๆเลย ผมว่าโครงการนี้เนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่อง Space เป็นอย่างมากครับ ใกล้ๆกันตรงนี้นะครับก็จะเป็นประตูขนาดใหญ่เช่นเดียวกันนะครับ ที่ทำให้ตัวบ้านเนี่ยรู้สึกโปร่งโล่งแล้วก็สบาย ทั้งหมดนี้สามารถปรับฟังก์ชันได้ตามความต้องการได้เลยครับ ถัดเข้ามาด้านในนะครับ เราก็จะเจอกับโซนรับประทานอาหารที่มีพื้นที่กว้างขวางแล้วก็โถงที่สูงนะครับ ซึ่งใกล้ๆกันตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นโซนครัวมาตรฐาน โดยมีตัว island นี้นะครับไว้สำหรับจัดเตรียมวัตถุดิบในการประกอบอาหารครับ ส่วนทางด้านนี้นะครับก็จะเป็นประตูที่เชื่อมไปยังพื้นที่ที่จัดเตรียมไว้สำหรับทำครัวไทย และก็ใช้เป็นโซนสำหรับซักล้างครับ แต่ถ้าเราเดินเข้าไปอีกนิดนึง ก็จะเป็นห้องนอนและก็ห้องน้ำสำหรับแม่บ้านครับ ด้านนี้จะเป็นห้องน้ำด้านล่างนะครับ มาดูที่ห้อง guest room กันบ้างนะครับ พื้นที่ตรงนี้เนี่ยสามารถปรับฟังก์ชันเป็นห้องอื่น ๆ ได้ตามความต้องการของเราได้เลยครับ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่บนชั้นที่ 2 ของตัวบ้านแล้วนะครับ โซนแรกที่เราจะเจอเลยเนี่ยก็คือ Family Room หรือว่าห้องพักผ่อนครับ ซึ่งห้องนี้เนี่ยถูกออกแบบมาอย่างเป็นสัดเป็นส่วน มีความกว้างขวางครับ สิ่งที่แตกต่างจากบ้านไซส์ M ก็คือตัวห้องนี้เนี่ยจะติดกับระเบียงครับ ซึ่งจะทำให้เราสามารถสัมผัสกับแสงธรรมชาติได้มากยิ่งขึ้นครับ มาต่อกันที่ห้อง Third Bedroom นะครับ แม้ว่าห้องนี้เนี่ยจะเป็นห้องที่ไซส์เล็กที่สุดของตัวบ้าน แต่ถ้าสังเกตดีๆนะครับ จะมีกระจกทั้งสองฝั่งนะครับทำให้ตัวห้องเนี่ยดูไม่อึดอัดเลยครับ ตรงนี้เป็นห้องน้ำชั้น 2 ครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นห้อง second bedroom ครับก้าวเข้ามาปุ๊บก็จะเป็นโซนห้องแต่งตัวครับ ใกล้ๆกันตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำในตัวครับ ก้าวเข้ามาอีกนิดนึงก็จะเจอกับเตียงนอน บริเวณห้องนอนตรงนี้นะครับก็จะมีหน้าต่างรอบด้านเลยครับทำให้ตัวห้องเนี่ยดูไม่อึดอัดเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการเยี่ยมชมหลาย ๆ ส่วนภายในบ้านนะครับ แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปชมไฮไลท์ที่ห้อง Master Bedroom นะครับ ผมขอแวะจุดนี้ก่อนเลยนะครับ จุดนี้เนี่ยเรียกว่า video door phone นะครับสำหรับคุยกับแขกที่อยู่นอกบ้านนะครับ โดยภายในบ้านเนี่ยจะมี video door phone ทั้งชั้นบนและชั้นล่างสะดวกมาก ๆ เลยครับ มาดูไฮไลท์ของเราสำหรับบ้านหลังนี้นะครับนั่นก็คือห้อง Master Bedroom นั่นเองครับ ห้องนี้เนี่ยมีความกว้างขวางมาก ๆ เลย ที่สำคัญมีระเบียงรูปตัว L นะครับสำหรับใครที่เป็นสายรักธรรมชาติเนี่ยสามารถปลูกต้นไม้ หรือว่าใช้ประโยชน์ได้ตามความต้องการของเราได้เลยครับ Master Bedroom ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับ เรามีอีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจ เดี๋ยวไปดูกันครับ Walk-in Closet ของ Master Bedroom นะครับถูกแบ่งพื้นที่อย่างเป็นสัดส่วนครับ มีพื้นที่ใช้สอยจำนวนมากเลยครับผม ข้างๆกันตรงนี้เนี่ยก็มีห้องน้ำที่เปิดรับแสงรอบด้านครับ ที่สำคัญมีอ่างอาบน้ำสำหรับพักผ่อนวันสบายๆอย่างเต็มที่ครับ หลังจากไปดูบ้านทั้ง2ไซส์มานะครับ ได้ข้อสรุปว่าแม้ว่าขนาดจะต่างกัน แต่องค์ประกอบภายในก็ครบถ้วนเหมือนกัน รวมไปถึงพื้นที่ใช้สอยที่ถูกแบ่งสรรปันส่วนมาเป็นอย่างดี แล้วก็ถูกออกแบบให้กว้างขวาง ดูโล่งโปร่งสบาย และก็ไม่อึดอัดครับ นอกจากนี้เนี่ยสามารถปรับฟังก์ชันได้ตามความต้องการของเราได้เลย ผมว่าเป็นอีกโครงการหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับโครงการ North View โดย Sansaran ครับ